สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาซ่อม เครื่องยี่ห้อนี้นะครับ เป็นระบบ TIG นะครับ 160 นะครับ 160 แอมป์ ก็ TIG อย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ บอกว่า เชื่อมติ๊กไม่ได้นะครับ ก็คือเวลากดที่ตัวหน้าสวิตช์ตรงนี้นะครับ เขาจะมีตัวให้กดนะ อาจจะเป็นสายกด กดแล้วระบบติ๊กไฟสูงไม่ทำงานนะครับ ไม่ arc เลยนะ ไม่ปื๊ด arc อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องแรกที่ผมจะซ่อมนะ ระบบติ๊กตรงนี้นะครับ แต่ระบบโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเราดูจากด้านบนตรงนี้นะครับ เขาก็จะไม่แตกต่างจาก MMA นะครับ ก็คือว่าระบบทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นระบบ MMA ก่อน ก็คือจะต้องปล่อยไฟ ก็คือจะต้องปล่อยสัญญาณพันแล้วก็ไฟลง มาที่ชุดด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยไฟลงมานะครับ ปล่อยไฟแรงดันเป็นไฮโวลต์ลงมานะครับ ความถี่สูงลงมา ที่หม้อแปลงผลิต ด้านล่างตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนมากถ้าระบบติ๊กไม่ทำงานจะเสียที่อยู่ที่บอร์ดด้านล่างนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยซ่อมเหมือนกัน ก็ต้องมาลองดูครับว่าจะมี หลักการการซ่อมอะไรยังไงนะครับ ต้องออกตัวไปก่อนว่ายังไม่เคยซ่อมนะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาวัด ระบบก่อนครับว่าแผงด้านบนเนี่ยเขาทำงานได้ไหมนะครับ เราก็จะมาทดสอบระบบแผงด้านบนกันนะครับ ว่าสามารถทำงานได้ไหม ก็โดยทั่วไปนะครับ ถ้าแผงบนไม่ทำงานเนี่ยระบบติ๊กก็จะไม่ทำงานด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองทดสอบดูนะ ผมนอนเครื่องลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ต่อไปที่หน้าตู้นะครับ แล้วก็ต่อไปเลยนะครับ ลองดูก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าระบบติ๊กทำงานได้จะมีไฟสูงไฮโวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ลองดูนะครับ ก็เปิดเครื่องเลยนะครับ 3 2 1 เปิดเรียบร้อยนะครับ เปิดเรียบร้อยทำงานปกตินะครับ ไฟยังไม่ออก เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำให้ระบบติ๊กทำงานนะครับ เราก็ต้องช็อตที่ หน้าเครื่องนะครับลองดูนะครับ ผมจะช็อตที่หน้าเครื่องนะ 3 2 1 ช็อตเรียบร้อยนะครับเนี่ยช็อตแล้วระบบนี้ออกนะครับ ก็คือมีไฟออกที่หน้าตู้ แต่ว่าระบบไฮโวลต์เนี่ยจะต้อง arc ด้วยข้างล่างนะครับ ก็ไม่ทำงานนะครับ ก็แสดงว่าแผงบนอะไรต่างๆนี่ทำงานเรียบร้อยนะครับ เขาจะส่งไฟลงมา โอเคนะ เขาก็จะส่งไฟลงมาที่เส้นนี้ครับ สายสีดำสีแดงตรงนี้ ส่งจากตรงนี้มานะครับ ก็จากระบบเนี้ยส่งลงมานะครับ ส่งไฟลงมาที่ตรงนี้ งั้นเราก็ลองเช็คไฟที่หลักนี้ก่อนนะครับ ว่ามีไฟไหม หลักนี้นะครับ ก็วิธีการเช็คก็เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมนะ เราก็ เอาหลอดไฟมาคร่อมตรงนี้เข้าไปนะครับ บางที capacitor ก็อาจจะเสียอะไรประมาณนี้นะครับชุดนี้นะอาจจะเสีย ก็เดี๋ยวลองดูครับ3 2 1เปิดนะ เปิดเรียบร้อยนะครับ ก็ทำให้ติ๊กทำงานครับคนนี้ช็อตที่หน้าตู้นะ3 2 1เนี่ยทำนะครับ ก็ติดนะ แสดงว่าระบบไฟเนี่ยเขาต่อลงมาแล้วนะครับเราจะได้ยินเสียง solenoid นะครับ solenoid ทำงานอยู่ด้านล่างตัวที่อาจจะรับลมนะครับซึ่งผมก็ไม่เคย ไม่ค่อยทราบเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นลมผ่านเข้ามานะครับ หรือว่าเป็น ออกซิเจนหรืออะไรนะครับผมไม่ทราบนะตรงนี้ ก็ได้ยินเสียงทำงานอยู่นะ อาจจะเสียงรีเลย์ตัดหรืออะไรต่างๆนะครับระบบไฟเนี่ยเขาจะส่งลงมาตรงนี้ครับส่งลงมาตรงนี้แล้วก็เข้าไปรีเลย์ตัวข้างล่างที่เราอาจจะยังไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบนะครับเนี่ย รีเลย์ตัวนี้ครับ ชุดเวลาไฟหน้าตู้ออกนะครับเขาก็จะมีไฟมาเปิดรีเลย์ชุดนี้นะครับ มาเปิดชุดนี้ให้รีเลย์ทำงานรีเลย์อาจจะไม่ต่อครับอาจจะไม่ทำงานก็ได้รีเลย์อาจจะเสียหรือต่อแล้วชุด high volt ตรงนี้หม้อแปลง high volt อาจจะเสียชุดด้านนี้นะครับก็อยู่ที่แผงล่างเดี๋ยวก็ต้องรื้อออกมาดูกันนะครับ มาต่อกันนะครับหลังจากที่ ถอดแผงข้างล่างสุดออกมานะครับชุดนี้ถ้าเป็นเครื่องเชื่อมทั่วไปก็จะเป็นชุดที่จ่ายไฟ300นะครับซึ่งชุดนี้ก็จ่ายไฟ300ปกตินะครับ ก็จะมี ไฟเข้าด้านนี้นะครับมี AC line เข้าตรงนี้นะ พอเข้าเสร็จแล้วก็ออกด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีรีเลย์1ตัว2ตัวอันนี้รีเลย์ชุดนี้ ก็จะเป็นรีเลย์ที่ตัดต่อการทำงานจากไฟ24แผงด้านบนนะครับลงมาให้ทำงานได้นะครับ แล้วก็มีตัว degaussing นะครับชุดนี้นะ ก็ทั่วๆไปครับลักษณะนี้ทั่วๆไปนะ ก็ส่วนที่เพิ่มมา ชุดที่เพิ่มมาก็คือชุดนี้นะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดเรียกว่าเป็นชุด high volt ก็ได้นะครับผมเข้าใจอย่างนี้นะ ก็จะมีไฟรับไฟที่จากแผงด้านบนนะครับเป็นไฟ high volt ลงมานะครับบวกลบลงมากระแสสลับด้านนี้ลงมานะครับประมาณนี้นะ เข้ามาเสร็จนี่ก็จะมีรีเลย์ตัวนี้ ในการตัดต่อระบบไฟนะครับแต่ว่ารีเลย์ตัวนี้ยังจะไม่ทำงานก็ต้องได้รับไฟจาก ชุดนี้ก่อนนะครับ ซึ่งชุดนี้ก็จะมาจากแผงกลางนะครับ พอเราเปิด ตู้เชื่อมนะครับแล้วเราช็อตที่หน้าตู้นะครับพอช็อตที่หน้าตู้ไฟก็จะออกหน้าตู้ แล้วก็จะมี feedback ชุดนี้กลับลงมานะครับ อาจจะเริ่มต้นในอยู่ประมาณ30โวลต์40โวลต์ขึ้นไปนะครับ ลงมาก็ลงมาเปิดรีเลย์ให้รีเลย์ทำงานครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวงจรลักษณะ soft start ก็ทำให้รีเลย์ทำงานนะครับ ตรงนี้จะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับไฟมาเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ารีเลย์ตัวนี้จะต้องการไฟ24โวลต์เพราะฉะนั้นต้องมี Zener 24โวลต์ที่คุมไฟพวกนี้อยู่นะครับ ก็ผ่าน R ผ่านอะไรเข้ามาตรงนี้นะครับแล้ว Zener ก็คุมไฟ พอ พอ Zener ทำงานเสร็จนะครับ มา bias ให้ขา B ตัวนี้ทำงานนะครับ รีเลย์ก็ทำงานครับ ก็ต่อวงจรก็ต่อไฟเข้าในส่วนนี้นะครับ ไฟ high volt เข้าไปนะ ส่วนไดโอดตัวนี้เนี่ยถามจากผู้รู้เนี่ยจะเป็นไดโอดลักษณะเป็น choke เป็นไดโอด boost น่าจะประมาณนี้ครับ คงจะ boost up ระดับแรงดันไฟสูงขึ้นนะครับ เวลาทำงานนะครับ ก็ไฟก็จะออกมาด้านนี้เป็นไฟ high volt ออกมานะครับ ก็จะผ่านไดโอด พวกนี้อาจจะต่อรวมๆกันไปนะครับ ต่ออนุกรมกันมา ก็อาจจะเป็นไดโอดที่ power up ไฟขึ้นนะครับ boost ไฟให้สูงขึ้นอีกรอบหนึ่ง ก็จนไฟสูงจนสามารถกระโดด arc หากันในส่วนนี้ได้นะครับ แล้วก็ ผ่านออกไปหน้าตู้ออกไปด้านนี้นะครับ ไปที่คอยอีกทีหนึ่งนะ ก็รวมๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็ดูแล้วจะไม่น่าจะซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะซ่อมได้ไหม คราวนี้เราก็มาเช็ครีเลย์ก่อนเลยว่ารีเลย์เขาทำงานได้ไหมนะครับ ถ้ารีเลย์ทำงานได้นี่ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ก็คือถ้าไฟเข้าหม้อแปลงมันก็ต้องข้ามผ่านด้านนี้มานะครับ ถ้าอะไรไดโอดพวกนี้ไม่ช็อตไม่ขาดอะไรนะครับ ซึ่งเบื้องต้นก็ เราก็เช็คไปนะครับ อาจจะไม่เป็นไรนะ มาดูไดโอดตัวนี้นะครับ แต่อันดับแรกเนี่ยเราดูไฟตรงนี้ก่อน เราป้อนไฟ 20-30 โวลต์เข้ามาด้านนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ป้อนมาเสร็จรีเลย์ก็ต้องทำงานครับ หรือไม่ก็ป้อนตรงๆได้เลยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ครับ ขั้วของรีเลย์เนี่ย ขั้วนี้นะครับ แล้วก็ contact เขาก็อยู่ด้านนี้ประมาณนี้นะครับ เราก็ลองป้อนดูครับ ป้อนเสร็จเนี่ยก็น่าจะมีได้ยินเสียงนะครับ คราวนี้ผมก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้ามานะ อันนี้ขั้วรีเลย์ครับ ขั้วรีเลย์นะ เนี่ย เขี่ยแล้วมัน ปกติครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ถ้าเราวัดคอยครับ คราวนี้ รีเลย์เนี่ยเขาจะมีคอยก็มีความต้านทานนะครับ มีความต้านทานเป็นขดลวด เนี่ยครับ ด้านนี้นะ วัดดูนะครับ วัดก็ วัดในวงจรครับ ก็ไม่ขึ้นอะไร ก็500กว่าโอห์ม 500 กว่ากิโลนะครับ อาจจะ เนี่ยเป็นเมกครับ คอยเขาเป็นเมก ซึ่งจริงๆคอยเขาไม่น่าจะเป็นเมกขนาดนี้นะครับ เขาอาจจะมีปัญหานะ ถ้าเราปล่อยไฟเข้ามาครับคราวนี้ สมมุติว่าผมจะปล่อยไฟเข้ามาด้านนี้นะ ตรงนี้เป็นขั้วบวกครับ ลองดูนะ ลองปล่อยไฟเข้ามาตามระบบนะ ก็คือถ้าเราเปิดเชื่อมที่หน้าตู้ปั๊บเนี่ย ไฟก็จะวิ่งมาที่ขั้วนี้นะครับ มาเปิดให้รีเลย์ทำงาน ก็ทั่วไปนะครับ ก็ลองดูครับ ลองไล่วงจร จะพาไล่วงจรดู เปิดนะครับ เปิดเรียบร้อยแล้ว เปิดแล้วไฟก็จะวิ่งมา อันนี้ขั้วลบนะครับ อันนี้ขั้วลบนะ ไฟก็ ไฟเข้านะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ ไฟ 24 นะ ผมใช้ไฟ 24 ป้อนง่ายๆนะครับ เอาขึ้นอีกก็ได้ เดี๋ยวขึ้นอีกหน่อย เพราะว่าเขามี สมมุติผมป้อนสัก27โวลต์ครับ27โวลต์ได้ไหม เอา30โวลต์นะผมป้อนตรงนี้จุดนี้เข้ามา30โวลต์ครับ ทดสอบให้รีเลย์ทำงาน ขั้วลบนะครับ มาดูขั้วลบนะ ขั้วลบอยู่ ตรงนี้นะครับอันนี้ขั้วบวกนะ เนี่ยไฟก็จะมา30โวลต์นะครับพอไฟเข้ามาเสร็จก็จะมาที่ทรานซิสเตอร์ขากลางตรงนี้ครับ30โวลต์นะ30โวลต์เสร็จ ก็ออกมา29โวลต์ เนี่ยถ้าเขาก็จะคร่อมที่ ซีเนอร์ครับจะมีซีเนอร์คร่อมไฟอยู่ นี่ครับ ซีเนอร์คร่อมไฟอยู่ ประมาณนี้นะครับก็จะมีซีเนอร์คร่อมไว้นะครับ ก็ลักษณะนี้ครับ ไฟมาที่คอยเนี่ยไฟมาที่คอย แล้วก็ ออกผ่านคอยไม่มีนะครับเนี่ยไฟมาที่คอยผ่านคอยไม่มี คืออาจจะขาดครับคอยเขาอาจจะขาดไปแล้ว เนี่ยไฟมาเลี้ยงที่ขา B มีนะครับ ขา C มีขา E มีนะครับ เนี่ยทรานซิสเตอร์ไม่ทำงานนะครับเวลาทรานซิสเตอร์ทำงานไม่ทำเนี่ยเราก็ดูที่ ขา B กับขา E ครับวัดคร่อมเข้าไป E กับ B ต้องได้ 0.0.6 0.7 ครับเนี่ยเขาไม่ทำงานครับทรานซิสเตอร์ไม่ทำงาน เขาทำไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีไฟผ่านคอยลงมาครับไม่มีไฟผ่านคอยลงมา ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือคอยนะตัวนี้คือคอยนะครับอันนี้คือ contact นะครับนี่คือ contact ก็วัดโอห์มครับวัดโอห์มดูนะ วัดโอห์มก็ต้องขึ้นครับถ้าเขาไม่ขาดเนี่ยคอยเขาขาดครับ คอยขาดนะ นี่ครับ คอยขาดเพราะอะไรเพราะไฟเกินนะครับอาจจะเป็นเพราะไฟเกินก็ต้องเปลี่ยนซีเนอร์ไปเป็นซีเนอร์24นะครับลองเปลี่ยนด้วย เนี่ยไม่มีแล้วครับ ก็ขาดเรียบร้อยนะครับเราก็ปล่อยไฟเข้าไปยังไงเขาก็ไม่ทำงานครับเขาไม่มีเสียงดังปกติจะมีเสียงดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่นะครับ ผมปล่อยไฟเข้ามาแล้วนะ ก็ไม่มีเสียงดังนะครับ ลองดูนะ ปล่อยยังไงก็เหมือนเดิมครับเนี่ยเงียบนะครับเงียบ โอเค รีเลย์ไปกลับบ้านเก่านะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนรีเลย์ไป แล้วก็มี ซีเนอร์อยู่มันมีซีเนอร์กับไดโอด2ตัวนี้นะครับไม่รู้ตัวไหนเป็นซีเนอร์ตัวไหนเป็นไดโอดนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนซีเนอร์24นะครับเอาซีเนอร์24ใส่ อาจจะซีเนอร์ไม่เสียนะครับแต่ว่าเดี๋ยวทำให้ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับ อาจจะรั่วอาจจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเปลี่ยนซีเนอร์ด้วยแล้วก็เปลี่ยน รีเลย์ด้วยนะครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมไปหาตัวรีเลย์มาได้แล้วนะครับ ตัวเก่านี่ไม่รู้ไปไหนครับ สงสัยลืมไว้ที่ร้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็ได้ตัวใหม่มานะครับ แต่ว่าขาเขาจะไม่ตรงกันนะครับ อันนี้คอยตรงกัน เราก็เจาะเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ย ก็พอดีตัวคอยเขาตรงกันอยู่นะครับ แต่ขาเนี่ย ขาตัวนี้เขาวางตรงนะครับ แต่ตัวเดิมเนี่ยขาเขาจะวาง สลับลงมาด้านนี้หน่อยนึง ก็ไม่เป็นไรครับ เรามีพื้นที่เจาะได้ ก็คราวนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบรีเลย์กันครับ ว่าจะใช้งานได้ไหม รีเลย์เนี่ยเขาก็จะมีคอยนะครับ ด้านนี้เป็นคอยนะครับ ไฟเลี้ยงนะ เป็นขดลวดนะครับ เป็นคอย ด้านนี้ก็เป็น contact นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับ ก็เราใช้มิเตอร์นะครับ มิเตอร์เข็มนะ มิเตอร์ดิจิตอลก็ได้ ปิดๆนะครับ ลองดูนะ ผมจะใช้ปิดๆนะครับ นี่จะเป็น contact นะครับ contact นะ ก็เดี๋ยวต่อกับมิเตอร์นะครับ ต้องใช้ตัวช่วยหน่อย ก็ผมตั้งปิดๆนะครับ นี่นะ ถ้า contact เขาทำงานได้ เขาก็จะดังปี๊ดนะครับ อันนี้จะเป็น NO นะครับ จะมีคำว่า NC กับ NO อันนี้ปกติเปิดนะครับ ถ้าไม่มีไฟเลี้ยงเนี่ย เขาก็จะไม่ต่อกัน 2 ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ เป็น contact อธิบายมาก เดี๋ยว ดูให้เห็นเลยนะครับ ผมปล่อยไฟเข้ามาตรงนี้นะ ไฟ 24 นะครับ เปิดแล้วนะครับ ไฟ 24 นะ ถ้า contact เขาต่อกันนะครับ ตัวนี้ก็จะดังปี๊ดขึ้นมานะครับ ลองดูนะ ปล่อยไฟเข้าไปนะครับ 3 2 1 นี่ครับ เราก็จะได้ยินเสียงนะ อันนี้ทดสอบง่ายๆนะครับ ตัวนี้คือ NO ตามศัพท์เขาจะเรียกว่า NO นะครับ มี NO กับ NC NO คือปกติเปิด NC คือปกติปิดนะครับ ปกติเปิดก็คือนี่แหละ เนี่ยนี่คือปกติของเขานะครับ เราไม่จ่ายไฟก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้ามันไม่ปกติก็คือเราจ่ายไฟให้เขาทำงาน พอเขาทำงานเสร็จไอ้2ตัวนี้ก็จะเชื่อมหากันเขาเป็นสวิตช์เท่านั้นเองนะครับ3 2 1 โอเคทำงานเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยนะ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ แต่ก่อนใส่เนี่ย ผมก็ได้ไล่วงจร พักหนึ่งนะครับ ก็ตอนแรกวงจรจะคลาดเคลื่อนหน่อยนะครับ คราวนี้ก็ไล่จริงๆแล้วนะครับ ไล่แล้วก็เขียนแล้ว ก็อธิบายวงจรกันหน่อย มันเป็นพื้นฐานนะครับ ถ้าใครเข้าใจเนี่ย ไปซ่อมเครื่องไหนเครื่องอื่นเนี่ย มันก็จะง่ายนะครับ ง่ายๆมากๆนะครับ หลักการนะครับ หลักการนี่คือ อันนี้เขาต่อลักษณะนี้นะครับ บางวงจรเนี่ยเขาอาจจะไม่ต่อแบบนี้นะ บางวงจรอาจจะต่อลักษณะนี้ก็ได้ แล้วแต่เขาจะเขียนนะบางวงจรนี่ก็จะเอาไฟเลี้ยงเข้าที่คอยเลยครับ เข้าที่คอยนะ แล้วก็ทรานซิสเตอร์ครับ อยู่ด้านล่าง ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะ ทรานซิสเตอร์ก็เหมือนสวิตช์ครับ สวิตช์ก็ไฟเข้าตรงนี้ อันนี้ถ้าไม่มีไฟเข้าที่ขา B ตรงนี้ทรานซิสเตอร์ก็ไม่ทำงาน ไม่ทำงาน อันนี้ก็ไม่ทำงานนะครับ ก็ไฟก็ไหลลงมาไม่ได้ รีเลย์ก็ไม่ครบวงจร แต่ลักษณะที่เห็นตรงนี้ก็คือเขาเข้าทรานซิสเตอร์ก่อน แล้วก็เข้าคอยรีเลย์ทีหลังนะครับ ก็เหมือนกันครับ ก็เหมือนกัน จะเข้าที่ขา C ก่อน หรือเข้าที่ขา E ก่อนก็ได้ แล้วแต่นะครับ ก็เหมือนกับเรามีไฟนะครับ อันนี้หลอดไฟนะ หลอดไฟเราก็จะผ่านสวิตช์อย่างนี้ก่อนก็ได้ ก็ลงกาวไป หรือเราจะเอาผ่านสวิตช์ก่อน ก็ได้ แล้วหลอดไฟทีหลัง ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ลักษณะนี้นะ ถ้าลักษณะนี้ก็ไฟก็จะเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงที่วงจรนะครับ ที่หลอดไฟ แล้วก็รอกดสวิตช์ก็ลักษณะเดียวกัน อนุกรมกัน อันนี้ก็ไฟไม่ผ่านสวิตช์ครับ ถ้าไฟผ่านสวิตช์ปั๊บ หลอดไฟก็ติด ลักษณะเดียวกันครับ สองตัวนี้ไม่ต่างกัน เนี่ย คอยอยู่ด้านบน อันนี้คอยอยู่ด้านล่างนะครับ ตามนี้นะ คราวนี้เอาตัวจริงของเขานะครับ ตัวจริงเขาคือหลักการทำงานของเขาเนี่ย ก็ไฟ 24 เข้ามาตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วตรงนี้ไม่ใช่ไฟ 24 อาจจะเป็นไฟสัก 30 โวลต์ถึง 50 โวลต์ ถึงกี่โวลต์ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมาจากหน้าตู้ ไฟตัวนี้จะมาจากหน้าตู้ครับ เขาจะป้อนกลับจากหน้าตู้เข้ามา อาจจะมาเท่าไหร่ ไฟก็จะแยก 2 ทางครับ ทางที่1เนี่ย ทางที่1เนี่ยเขาก็จะมาที่ผ่าน R 560 โอห์ม คือตัวนี้ครับ ผ่าน R ตัวนี้นะ แล้วก็มาที่ขา C ครับ เข้าโดยตรงที่ขา C ตรงนี้เลย จากนั้นก็อีกทางนึงก็มาที่ R 10 โอห์มครับ แล้วก็มา R 56K R 10 โอห์มตัวนี้ 56K ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ไดโอด แล้วก็ซีเนอร์นะครับ ไฟมาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ต้องมากกว่า 24 แล้วมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วมาถึงตรงนี้เขาก็จะมีซีเนอร์คุมไว้ครับ ซีเนอร์คุมที่ขา base ตรงนี้ไม่ให้เกิน 24 โวลต์ครับ ประมาณนี้นะที่ตกคร่อม 24 โวลต์ ถ้าลักษณะนี้ถ้ามีไฟมาเนี่ยทรานซิสเตอร์ก็จะทำงานทันทีครับ เพราะว่ามีแรงดันไหลมา 2 ส่วนนะครับ อันนี้ก็กระแส I1 นะ อย่างกับเรียนหนังสือเลยนะครับ อันนี้กระแส I2 ก็แยกลงมานะครับ ก็ทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานครับ ทำงานนี่ไม่เกิน 24 โวลต์ เพราะมีเซเนอร์ลักษณะคุมไว้อย่างนี้นะครับ พอไฟไหลลงมาตรงนี้ได้เสร็จทรานซิสเตอร์ตรงนี้ on นะครับ on ก็เหมือนสวิตช์ตรงนี้แหละ เปิดปั๊บ on ลงมา ไฟก็ไหลลงมาตรงนี้ครับ ไหลลงมาผ่านทรานซิสเตอร์ตรงนี้ผ่านคอยตรงนี้รีเลย์คอยตรงนี้ได้นะครับ แต่จะมากจะน้อยเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ที่แรงดันตรงนี้ครับ จะให้มากให้น้อยนะ เพราะว่า คอยรีเลย์ตัวนี้เขาทำงานแค่24โวลต์เขาก็จะทำให้ชุดนี้ทำงาน24โวลต์ก็ลองดูครับว่าจะเป็นยังไงนะนี่คือหลักการของเขานะครับ คราวนี้พอทำงานเสร็จเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าระหว่างขา B กับขา E เนี่ย ถ้าเราวัดแรงดันต้องได้ประมาณ 0.7 โวลต์ครับ ประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็เข้า24ครับอาจจะตรงนี้อาจจะตกเป็น0โวลต์ ก็ลองดูครับว่าจะลักษณะไหนแต่ว่าเราเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับเช็คตรงขา B เนี่ยขา B กับ E เนี่ยอาจจะได้ 0.7 หรือไม่ก็ฟังเสียงรีเลย์ก็ได้ครับต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเราก็วัดได้เลยวัดเหมือนผมเอามิเตอร์มาวัดตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับผมก็จะประกอบแล้วเรามาทดสอบในวงจรกันดูครับ ก็จะลองป้อนไฟเข้าไปนะครับป้อนไฟเข้าไปตรงนี้แล้วรีเลย์จะทำงานได้ไหมนะครับโอเคครับใส่รีเลย์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ทุกคนพยายามทำความเข้าใจในส่วนนี้นะครับเพราะว่า ไม่ใช่แค่เปลี่ยนรีเลย์แล้วจบนะเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกคนต่อยอดนะครับ ตอนนี้นะ ผมจะป้อนไฟ24เข้ามานะครับซึ่งป้อนเข้ามาแล้วเนี่ยไฟเนี่ยเขาจะมาที่ทรานซิสเตอร์ก่อนนะครับแล้วก็มาที่คอยล์นะครับ อ่ะเราลองดูครับตอนนี้ ตรงไหนเป็นทรานซิสเตอร์ ตรงนี้คือทรานซิสเตอร์ครับอันนี้ขา B อันนี้ขา E นะครับ แล้วตรงนี้คือขา B นะครับอ่ะลองดูนะครับ ตรงนี้คือรีเลย์นะครับรีเลย์นะ ถ้าเราวัดปิดๆอย่างนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นผมวัดให้ดูแล้วนะ ตรงนี้คือรีเลย์ยังไม่ทำงานนะครับถ้ารีเลย์ทำงานตรงนี้จะต้องดังปี๊ดขึ้นอย่างนี้นะครับตามนี้นะ เดี๋ยวผมป้อนไฟเข้าไปนะครับป้อนไฟ24นะครับ3 2 1ป้อนไฟ24แล้วนะครับอันนี้คือไฟบวกไฟลบนะครับบวกกับลบนะ นี่คือ24นะครับป้อนเข้ามาแล้วนะ ป้อน24แต่รีเลย์จะไม่ทำงานครับเพราะว่ารีเลย์เขากินไฟ24ไฟมันยังไม่พอนะครับเพราะว่ามันจะ drop จะครอบอยู่ที่ทรานซิสเตอร์ชุดนี้ก่อนแต่ถามว่าทรานซิสเตอร์ทำงานไหม ลองไล่นะครับคราวนี้จะพาไล่นะ ไฟเข้าขานี้ อันนี้ลบนะครับไฟเข้าขานี้นะ ไฟเข้าขานี้ตอนนี้ได้18เพราะว่าเขาผ่านตัวต้านทานครับเขาผ่านตัวต้านทานมาก็เลยได้18โวลต์ขา C ได้18โวลต์นะครับ จากนั้นเขาออกที่ขา E ลงมาแล้วนะครับเหลือ15โวลต์ ก็วิ่งมาที่คอยตรงนี้นะครับ เนี่ย วิ่งมาที่คอยนะแล้วก็ครบวงจรที่ลบนะครับ เราถามว่าตอนนี้รีเลย์ทำงานไหมลองเช็คดูครับนี่นะ เช็คตรงนี้ครับเนี่ยรีเลย์ไม่ทำงานครับเพราะว่าไฟมันแค่24รีเลย์จะไม่ทำงานแต่ทรานซิสเตอร์ทำงานแล้วกระแสไฟนี่วิ่งผ่านรีเลย์ลงมาแล้วแต่ว่า มันแรงดันกระแสอะไรต่างๆมันไม่พอครับไม่พอที่จะผลักให้รีเลย์มันดูดหน้าสัมผัสมันดูดนะครับแต่ถามว่าทรานซิสเตอร์ทำงานไหม วัดทรานซิสเตอร์ครับวัดขา B อันนี้ขา B กับขา E เทียบกันนะครับ เนี่ยได้ 0.6 ครับ 0.6 คือทรานซิสเตอร์ทำงานครับ ตอนนี้ทรานซิสเตอร์ทำงานแล้ว มีไฟผ่านลงมาที่คอยครบวงจรนะครับแต่รีเลย์ไม่ทำงานครับเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มไฟขึ้นไป ผมจะเพิ่มไฟขึ้นนะครับ ผมจะเพิ่มไฟขึ้นนะ ตอนนี้ต๊อกรีเลย์ทำงานแล้วครับผมเพิ่มไฟที่ สัก เอา30โวลต์ ผมเพิ่มไฟ30โวลต์นะครับลองดูนะตอนนี้ไฟอยู่ที่30โวลต์ครับ30แล้วนะ30โวลต์เข้าที่ขา C ครับ เข้าที่ขา C เหลือ22ครับก็ยังไม่ได้อีกแต่รีเลย์ทำงานแล้วนะครับ ขั้นต่ำทำงานแล้วนะครับวัดปั๊บก็ได้ 0.6 คือรีเลย์เขาทำงานนะครับ พอรีเลย์ทำงานครับคราวนี้ วัดตรงนี้ดูนะตรงนี้คือคอยนะครับตรงนี้คือ contact นะเขาจะดังไหมนี่ครับรีเลย์ทำงานแล้ว เรียบร้อยครับทำแล้วนะ ผมตัดไฟออกนะ3 2 1ผมปิดไฟแล้วนะ สักพักครับ กระแสไฟฟ้าหาย หายแล้วตอนนี้หมดแล้วครับไม่มีไฟละ รีเลย์ก็ไม่ทำงานนะครับไม่มีไฟแล้วเนี่ยไฟตกแล้วนะครับ คราวนี้เขาบอกว่าขั้นต่ำต้องป้อนไฟที่35โวลต์ครับ35โวลต์แต่แรงจ่ายไฟผมได้32โวลต์on เลยครับ35โวลต์32นะ on เรียบร้อยครับรีเลย์ทำงานแล้ว ตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้ามา32โวลต์เต็มที่แรงจ่ายไฟผม32นะครับ เข้ามาถึงนี่ได้เท่าไหร่ครับ เข้าถึงนี่ก็ได้แค่23ครับต้องมากกว่า30ต้องมากกว่า35โวลต์นะ พอมาถึงตัวนี้ Zener เขาก็จะคุมไฟครับ Zener เขาจะคุมไฟไม่ให้เกิน24โวลต์ที่ขา B นะครับ ตอนนี้ทำงานเรียบร้อยแล้วรีเลย์ก็ทำนะครับ ไฟ30โวลต์ทำละ เนี่ยครับทำเรียบร้อยใช้งานได้นะครับ ก็วัดไฟครับไฟผ่านขา E ลงมาเข้าที่คอยนะครับเนี่ยเข้าที่คอยนะ ออกจากคอยเสร็จก็ตกเป็น0ออกจากคอยก็ตกเป็น0ก็ถูกแล้วนะครับถูกแล้วนะตอนนี้รีเลย์ทำงาน นะครับ ลองเช็ค ตรงนี้ดูนะครับ ถ้าเราป้อน24รีเลย์จะไม่ทำงานเพราะว่าไฟมันต่ำเกินนะครับเขาจะผ่าน R ตัวนี้แล้วก็ผ่านชุดนี้คล่อมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไฟจริงๆที่ไหลผ่านจากทรานซิสเตอร์ลงไปที่รีเลย์เนี่ยถ้าป้อน24มันจะไม่ได้24จะได้ประมาณสัก10กว่าโวลต์นะครับ14 15โวลต์ไม่ได้ ก็ต้องป้อนไฟตอนนี้ผมป้อน32โวลต์ไฟลงผ่านที่คอยตรงนี้นะครับลองดูนะ คอยจุดนี้นะ ที่ขา E ครับ ที่ขา E ได้เท่าไหร่ ที่ขา E นะ เนี่ยได้19ครับ ป้อนไฟ32โวลต์ลงมาที่ขา E ได้แค่19โวลต์เขาคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับไฟมามากขนาดไหนเนี่ยออกจากตรงนี้ก็ได้อยู่ที่ประมาณ24โวลต์รีเลย์ถึงจะทำงานนะครับตอนนี้ไฟ19โวลต์รีเลย์ก็พอทำงานได้นะครับไฟจริงๆเขาอยู่ที่ประมาณ35โวลต์นะครับ ป้อนกลับลงมาตรงนี้นะครับป้อนกลับลงมา35โวลต์ อันนี้หลักการนะ ถ้าเราอยากรู้ว่าทรานซิสเตอร์ทำงานไม่ทำงานเนี่ยเราก็วัดคร่อมอย่างนี้ครับขา B ขา E จะได้ 0.6 ถึง 0.7 นะครับทำแล้วนะครับตอนนี้รีเลย์ทำงานนะ เช็คอีกรอบนะครับเนี่ยรีเลย์ทำงานนะครับอันนี้คือรีเลย์นะคอยรีเลย์อันนี้คือ contact อันนี้คือคอยครับนี่คือคอยของเขา วัดคอมปั๊บเราก็จะรู้เลยเนี่ย มีไฟแค่19โวลต์ครับต้องได้24นะแต่ว่าเขาก็พอทำได้อยู่ โอเคครับคราวนี้ประกอบครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับลองดูนะว่าระบบติ๊กจะทำงานได้ไหม เพราะว่าไฟไม่เข้ารีเลย์เท่านั้นเองนะครับไฟไม่ผ่านรีเลย์ตรงนี้มานะ พอไฟผ่านรีเลย์เสร็จก็จะเข้าที่ชุดหม้อแปลงไฮโวลต์ตรงนี้ก็น่าจะทำงานถ้าตรงนี้ทำงานปื๊ดขึ้นมานี่ก็โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมประกอบก่อนนะมาลุ้นกันครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาลุ้นระทึกทดสอบกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ไฟไม่เข้าที่รีเลย์เท่านั้นเองนะครับ ก็โอเค ด้านหน้าเครื่องนะครับด้านหน้าเครื่องตรงนี้ก็จะมีสวิตช์นะครับถ้าเรากดปึ๊กตรงนี้เข้าไป ไฟก็จะพุ่งออกที่หน้าตู้อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นไฟแรงสูงนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสูงขนาดไหน ก็ไม่แนะนำให้ใช้มิเตอร์วัดนะครับแต่ว่าผมก็จะเอาหลอดไฟดูนะครับ ก็จะพุ่งออกไหมนะครับ ลองดูนะ ก็ได้ไม่ได้นี่ก็จะอยู่ที่ในส่วนของ ตัวข้างล่างด้วยนะครับก็จะมีไฮโวลต์ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็เปิดนะครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะครับ เปิดแล้วนะครับตอนนี้ไฟก็ไม่ออกนะครับถ้าเรากดสวิตช์หน้าตู้ก็ไฟก็น่าจะออกด้วยนะครับ น่าจะมีพอแป๊บพอแป๊บ นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเอา3 2 1ออกเรียบร้อยนะครับนะ มี spark ข้างในด้วยนะครับตามระบบของเขานะ3 2 1ออกไหมครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมต่อตรงนะครับ ต่อตรงเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช้หลอดไฟดูสิ อ้าว3 2 1โอ้แรงครับแรงอยู่นะ นี่ครับ น่าจะเห็นนะ ถ้าใช้หลอดไฟจะเป็นยังไงหลอดไฟจะขาดไหมผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเป็นไฟสูงผมก็ไม่ทราบว่าจะออกเท่าไหร่นะครับ3 2 1เรียบร้อยนะครับ โอเค ถือว่าสำเร็จนะครับ ก็เป็นการซ่อม เครื่องติ๊กเครื่องแรกของผมที่ ไม่ยากมากนะครับพอได้เป็น กำลังใจนะครับยากเกินไปเราก็ถอดใจเหมือนกันนะครับก็ ทั่วๆไปนะ ก็ เราได้เรียนรู้หลักการนะครับหลักการการตรวจสอบรีเลย์นะครับแล้วก็วงจร TIG รีเลย์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ตัวนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็โอเคครับคงต้องส่งเครื่องนะครับก็คงจะเชื่อมได้ปกตินะเป็นรุ่นนี้ก็ เป็นติ๊กมาโดยเฉพาะเลยนะครับก็สามารถปรับระบบให้เป็น MMA ได้นะครับ ก็แล้วแต่เขานะครับแล้วแต่ เจ้าของเขานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ